วันนี้ทำไมถึงต้องพูดเรื่องนี้ เพราะพ่อแม่ผู้ปกครองต้องตามโลกให้ทัน ต้องตามลูกให้ทันแล้วคอยสอดส่อง
การพนันล่อเหยื่อด้วยเดิมพันแค่สิบบาทสิบบาทยังไงเด็กสิบบาทค่าขนมเล่นได้แน่นอน
ถ้าท่านติดตั้งแต่อายุสิบห้าเนี่ยนะครับโอกาส เลิกได้ทั้งชีวิตเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสิบคนที่ติดตอนอายุสิบห้าเนี่ยจะสูบไปตลอดชีวิตอีกเจ็ด เจ็ดคน
อยากจะบอกว่า แอลกอฮอล์เนี่ยตายแต่อายุยังน้อยครับและพิการแต่อายุยังน้อย
มีคนไทยนะครับอยู่ในอาการของเสี่ยงจะเป็นผู้เสพติดพนันเกินกว่าล้านคนขึ้นมาแล้วครับ
ผมคิดว่าประเด็นนี้เราต้องตั้งคำถามว่าสังคมไทยเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่นี่มีเรื่อง
ครับผมวันนี้อยู่กับเวฟครับ
สองค่ะ
พี่สองครั้งที่แล้วเนี่ยยังมีเรื่องไม่พอผมยังไม่อิ่มหนำเลย
เรื่องมันยังไม่จบใช่ไหมคะน้องเวฟมันเป็นยังไงคะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ดูแล้วครับผมว่าสถานการณ์สี่หลุมพรางที่พูดถึงเนี่ยประกอบไปด้วย บุหรี่ไฟฟ้าแบบทอยพอตเออการพนันสล็อตห้าบาทพี่สองยังมีเหล้ากระป๋องยี่สิบบาทเออแล้วยังมีกัญชาพันลำอีกครับผม
น่ากลัวมากๆค่ะในครั้งที่แล้วเนี่ยเรานำเสนอเพียง part เดียวเท่านั้นวันนี้ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
จริงพี่สอง
การเสวนาในครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับการพูดคุยจากภาคีคนทำงานของสสสโดยตรงเลยค่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างมาร่วมกันสานพลังหาทางออกไปด้วยกันค่ะ
ไปกันเลยครับผม
ข่าวดีดีนั้นอยู่ที่ไหนสร้างไว้ ข่าวจริงจริงนั้นอยู่ที่ไหนพี่ชายไม่ปลอมและไม่ทำร้าย
สวัสดีค่ะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะและที่สำคัญที่สุดสวัสดีน้องๆค่ะ ลำดับแรกค่ะดิฉันจะขอเรียนเชิญนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศรีรัตน์ลาภใหญ่ค่ะจากคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ด้วยค่ะอาจารย์เรียนเชิญค่ะ
เด็กไทยทุกวันนี้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นโลกเปลี่ยนไปนะคุณพ่อคุณแม่มันไม่เหมือนสมัยยุคเราที่โลกยังช้าอยู่ทุกวันนี้โลกหมุนเร็วนะคะถ้าผู้ใหญ่เนี่ยยังละเลยเพิกเฉยเมินเฉยอยู่กับกับดักทั้งสี่หรือพ่อแม่ยังไม่รู้เท่าทันเนี่ยนะคะเด็กไทยอาจตุยก่อนโตนะคะกับดักแรกเลยค่ะคืออะไรเอ่ยก็คือบุหรี่ไฟฟ้าประเภทใช้แล้วทิ้งนะคะทุกท่านคงเห็นว่า มันสวยมาก และถึงแม้ว่ามันจะใช้ยี่ห้อเหมือนแฟนต้าเหมือนสไปซ์เหมือนโค้กเหมือนอะไร แต่มันไม่ใช่โค้กมันไม่ใช่แฟนต้ามันไม่ใช่สไปซ์มันคือบุหรี่ไฟฟ้าค่ะทุกท่าน มีทุกในแพลตฟอร์มออนไลน์ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ร้านค้า และมีขายอยู่ในตลาดนัด สิบห้า แห่งทั่วกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลไม่ได้แอบขาย ขายอย่างโจ่งแจ้งในราคา เก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อันตรายหรือไม่กับนิโคติน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับกลิ่นหอมรสชาติสวยงามเหล่านี้ และคุณพ่อคุณแม่ดูสิคะ สวยไหมคะ ความตะมุตะมิความน่ารักความสวยงามสีสันเหล่านี้คืออะไร มันคือบุหรี่ไฟฟ้าอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่เป็นบุหรี่ไฟฟ้าประเภทใช้แล้วทิ้งเหมือนกัน หน้าตาสวยงามสีสันน่ารัก เอ่อ สีสันต่างๆนานา มีลวดลายการ์ตูนพวกนี้คือบุหรี่ไฟฟ้าทั้งนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ นี่ไม่ใช่ตุ๊กตานะคะ ถ้าถ้า ลูกๆเอาสิ่งของเหล่านี้เข้าบ้านคุณแม่อย่าคุณแม่ต้องดู มันไม่ใช่อาร์ตทอย มันไม่ใช่ของเล่น มันคือ toy pod toy pod คือบุหรี่ไฟฟ้า gen ใหม่ที่เป็นอยู่ในรูปของตุ๊กตา คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ดูสิคะ มันมันคือตุ๊กตา แต่เป็นตุ๊กตาร้ายตุ๊กตาปีศาจที่ มันเป็นบุหรี่ไฟฟ้าและนิโคติน ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ละครบอกนิโคตินมีผลต่อสมองวัยเรียนของเด็ก เราคงเห็นกันแล้วนะคะ ในข่าวว่าพ่อพ่อแม่กังวลใจเรื่องของการสูบเด็ก เจ็ด ขวบ เก้า ขวบ แปด ขวบ สูบบุหรี่ไฟฟ้าในรูปแบบตุ๊กตาน่ารักแบบนี้นะคะ และนี่คือการ์ตูน marketing ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ กลยุทธ์การตลาดของธุรกิจยาสูบเขาไม่ได้หยุดแค่การขายนิโคติน เพราะนิโคตินตัวมันเองมันขายไม่ได้มันคือความอันตราย แต่ความสำคัญก็คือเราจะขายของอันตรายให้มันขายได้ได้อย่างไร ดังนั้นเราต้องเอาการ์ตูนมาขายค่ะ ดังนั้นการ์ตูนไม่ได้มีแค่ช่องเก้าการ์ตูน แต่มันมาอยู่ในบุหรี่ไฟฟ้า และบุหรี่ไฟฟ้าการ์ตูนแบบนี้ขายใครคะ ขายเราหรือเปล่า ไม่ เขาไม่ได้ขายคนแก่อย่างเราหรอก เขาขายเนี่ยค่ะ น้องเพลง น้องปาย่า น้อง นิกุล น้องทั้งหลายที่ทั้งปวงที่มาเนี่ย เด็กๆฟังดูนะลูก เราควรซื้อไหมปาย่า ปาย่าอยู่ไหนลูก เพลงอยู่ไหนลูก ซื้อไหม ไม่ เพราะอะไรคะ เก่งมาก เพราะนิโคตินมีผลต่อ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ดูนะคะว่าธุรกิจบุหรี่ ธุรกิจบุหรี่เนี่ยเขาไม่ได้ขายธุรกิจมวน บุหรี่มวนอีกต่อไป แต่เขาขายสิ่งนี้ค่ะ ขายการ์ตูนที่มาถึงเด็กของเราในรูปแบบของการ์ตูน ดังนั้นบุหรี่ไฟฟ้ามีผลต่อพัฒนาการทางสมองของเด็กวัยเรียนนะคะ รวมทั้งแม่ที่ท้องด้วย มีผลต่อทารกในท้อง มีพัฒนาการไม่สมบูรณ์ดังนั้น เด็กๆท่องไว้นะคะ สมองเด็กจะเกิดโดนบุหรี่ไฟฟ้าคุมกำเนิดไปเรียบร้อยแล้ว หลุมแรกที่เด็กตก แต่ถ้าเด็กเดินข้ามหลุมนี้มาแล้วเด็กเจออะไร เด็กเจอกัญชาเสรีค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ กัญชาเสรีมีค่าเท่ากับกัญชาออนไลน์ อันนี้เรียกว่าพันลำ คือกัญชาสำเร็จรูป ไม่ต้องมานั่งพันเอง ลำบาก ขายสำเร็จรูปไปเลยจ้ะ และเหมือนเหมือนกับบุหรี่ไฟฟ้าที่บอกว่ามี สิบห้า ตลาดทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑล กัญชาก็มีค่ะ เดินเข้าไปเลือกได้เลยจะเอารสอะไรมีหมดนะคะ หลุมที่สองผ่านไปแล้วหลุมที่สามโอ้เด็กเหนื่อยนะผ่านไปสองหลุมแล้วเนาะหลุมที่สามคืออะไรคือการพนันค่ะการพนันตอนนี้เขาไม่ได้มุ่งที่เราอะเหมือนกัญชาและทอยพอร์ตไม่ได้มุ่งที่เรานะการการพนันล่อเหยื่อด้วยเดิมพันแค่สิบบาทสิบบาทยังไงเด็กสิบบาทค่าขนมเล่นได้แน่นอนค่าขนมเล่นได้นะเห็นไหมคะเดิมพันอันนี้ของจริงนะอันนี้แต่ขอปิดชื่อเว็บไว้เนาะ เดิมพันกีฬาออนไลน์ดูบอลสดบอลเดี่ยวบอลสเต็ปเริ่มต้นแค่สิบบาทเท่านั้นค่ะนี่คือการพนันที่มุ่งไปหาเด็กสิบบาทถือว่า ยังเยอะไปห้าบาทก็มี เด็กรู้จักการลงทุนแล้วนะคะอ๋อลงทุนห้าบาทสิบบาทนะคะ และการ์ตูนเหมือนกัน cartoon marketing ไม่ได้มาแค่บุหรี่ไฟฟ้า cartoon marketing มากับการพนันนี่คือถ้ามองดูเผินๆเราจะนึกว่าคือเกมออนไลน์ลองดูค่ะมันเหมือนเกมออนไลน์ไหมเกม Lucky Pig เกม Diner Daily นะคะเกมนู่นเกมนี่เกมนั่นมาเป็นการ์ตูนแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะมันคือการเล่นสล็อต แต่มาในรูปแบบของเกมออนไลน์ที่เหมือนกับการ์ตูน และสามหลุมผ่านไปแล้วลูกเราจะตกไหมหลุมที่สี่ค่ะเหล้ากระป๋องเด็กกินง่ายแต่แอลกอฮอล์ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะไม่ใช่เด็กคงไม่นั่งไม่มานั่งกินเหล้าขาวเด็กอาจจะคงไม่มานั่งกินเบียร์ขวดสีเขียวขวดสีน้ำตาลแต่เด็กกินเหล้าแบบนี้ค่ะเพราะมันน่ารักอ่ะสวย ถ้าในห้างเนี่ยก็มีขายนะอะไรเงี้ยแต่ท่ามกลางความสวยและท่ามกลาง packaging ที่มันน่ารักและมีรสผลไม้ต่างๆนะเหมือนบุหรี่ไฟฟ้าเลยค่ะเอารสชาติเข้ามาล่อลวงเด็กแต่แอลกอฮอล์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณพ่อคุณแม่คะเหล้ากระป๋องอันนี้ยี่สิบบาทค่ะคุณพ่อคุณแม่ยี่สิบบาทเด็กๆก็ซื้อได้เหมือนการพนันห้าบาทอะค่ะเล่นได้เหมือนเหมือนไหมคะเหล้าบุหรี่ไฟฟ้าเก้าสิบเก้าบาทการพนันห้าบาทเหล้ากระป๋องยี่สิบบาทเอ่อกัญชาสิบมวนสามร้อยเด็กซื้อได้ไหมคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด็กซื้อได้ค่ะ เบียร์คิตตี้ค่ะเห็นไหมคะว่าการ์ตูนกลยุทธ์การ์ตูนการตลาดการ์ตูนไปในทุกมหันตภัยด้วยการ์ตูนเบียร์คิตตี้ค่ะเจาะตลาดวัยรุ่นและผู้หญิงนะคะและสุดท้ายค่ะคำถามจะทำอย่างไรไม่ให้เด็กไทยตกหลุมเพราะมันมีหลุมตั้งเยอะที่ผ่านไปแล้วคุณพ่อคุณแม่ค่ะช่วยกันนะคะกลบหลุมพรางเหล่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ข่าวดีดีนั้นอยู่ที่ไหนสร้าง
วันนี้ผมมาด้วยประเด็นเรื่อง pod นะครับหรือบุหรี่ไฟฟ้านะครับเมื่อกี้อาจารย์ แก้วบอกแล้วนะครับเป็น toy pod นะครับเป็นภัย ร้ายนะครับที่จะล่าเหยื่อเยาวชน รุ่นผมดูสิครับใช้อะไรครับบุหรี่ดั้งเดิมครับ เป็นธุรกิจที่เขาเรียกว่าธุรกิจอัสดงแล้ว มันกำลังจะตายไปจากโลกนี้นะครับกำลังลดลงนะครับคนขายเขาก็ไม่ใช่คนที่ไม่มีสติปัญญานะเขาก็มุ่งเป้านะครับว่าจะทำยังไงให้ขายของเขาได้นะครับเขาก็ไป invent สิ่งที่ใหม่ๆมานะครับแล้วก็ target ใหม่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยผู้หญิงสูบบุหรี่น้อยมากเลย น่าจะประมาณไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ แต่ยุคใหม่นะครับเรามีสถิติที่น่าตกใจมากนะครับ ผู้หญิงที่เป็นเยาวชนสูบไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ในบุหรี่รุ่นเก่าแบบผมเนี่ยนะครับแต่รุ่นใหม่ครับจากการ สำรวจเขาเรียกว่า Global Tobacco Youth Tobacco Survey เนี่ยนะครับก็พบว่า ในปี สองพันยี่สิบสอง หรือ สองห้าหกห้า เนี่ยนะครับ ผู้หญิงสูบบุหรี่ไฟฟ้าถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ชายสูบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเด็กอายุ สิบสามถึงสิบห้า นะครับสูบบุหรี่ไฟฟ้า แล้วถ้าเลื่อนไปเยาวชนอายุ สิบ ขวบ แปด ขวบ เก้า ขวบนะครับเราลองไปเซอร์เวย์ตามโรงเรียนในภูมิภาคต่างๆก็พบว่า เด็ก ประถมปลายเนี่ยนะครับสูบบุหรี่ไฟฟ้าถึง แปดเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เราน่ากลัวคืออย่างนี้ครับสิ่งที่เขายังใส่ในบุหรี่ไฟฟ้าคือสารที่ทำให้เสพติด นะครับบุหรี่เนี่ยเสพติดนิโคตินนะครับแล้ว มันเป็นสารเสพติดที่รุนแรงมากครับถ้าท่านติดตั้งแต่อายุ สิบห้าเนี่ยนะครับโอกาส เลิกได้ทั้งชีวิตเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบ คนที่ติดตอนอายุ สิบห้าเนี่ยจะสูบไปตลอดชีวิตอีก เจ็ด เจ็ด คน ธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้าดูสิครับภายใน สิบห้า ปีนะครับเขาสามารถ transform ตัวเองจากหน้าตาคล้ายๆบุหรี่ครับ กลายมาเป็นสิ่งที่เริ่มเป็นแท้งนะครับเติมได้นะครับแล้วเป็นสิ่งที่ทำให้ เยาวชนในอเมริกาเนี่ยเขาเรียกว่าเกิด outbreak ในการสูบการที่ประเทศไทยเนี่ยมีความจำเป็นต้องปกป้องเยาวชนนะครับเป็นหน้าที่ครับเพราะว่าเยาวชนเกิดน้อยมากเกิดรุ่นนี้ สี่แสน กว่านะครับแล้วถ้ายังไม่มีสติปัญญาที่จะไปต่อสู้กับ ต่างประเทศอีกนะครับเราจะทำยังไงครับผู้มีอำนาจสูงสุดเช่นท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ผมอยากจะวอนขอนะครับว่าเราต้องคงกฎหมายห้ามนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าห้ามขายบุหรี่ไฟฟ้าครับเพื่อปกป้องเยาวชนและจะทำยังไงให้มีการบังคับใช้กฎหมายนี้อย่าง เขาเรียกว่าอย่างเต็มที่ครับก็วอนขอนะครับว่าขอให้พวกเราร่วมร่วมกันนะครับวอนให้ผู้มีอำนาจสูงสุดนะครับช่วยคงกฎหมายนี้แล้วก็ปกป้องเยาวชนของเราครับขอบคุณครับ
ข่าวดีดีนั้นอยู่ที่ไหนสามไว้ ข่าวจริง
ผ่านไปแล้วนะครับหลุมดำที่หนึ่งนะฮะมาหลุมดำที่สองเอาตัวเลขง่ายๆครับ ผู้เสียชีวิตจากแอลกอฮอล์เนี่ยปีละ สองหมื่น นะฮะ แต่บุหรี่เนี่ยนะครับรวมบุหรี่ไฟฟ้าด้วยแต่บุหรี่ไฟฟ้าเพิ่งมานะอาจจะยังตัวเลขอีกยังไม่ชัดเท่าไหร่ห้าหมื่นครับ ห้าหมื่นมั้งครับ <laughs> อ่าทั้งหมดนะครับ แต่ว่า อยากจะบอกว่า แอลกอฮอล์เนี่ยตายแต่อายุยังน้อยครับและพิการแต่อายุยังน้อย มันก็พอๆกันนะ พวกเราโตขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นผู้ใหญ่เนี่ย หนีไม่พ้นครับที่ จะอยู่ในสังคมแล้วก็บอกว่า ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ อยู่ไม่ได้ครับ ผมเคยไปสัมมนากับน้องๆเยาวชนสี่สิบคน สี่สิบคนนะครับ เป็นแกนนำเยาวชนสี่สิบคนให้น้องยกมือว่าน้องคนไหนบ้างอายุไม่เกินสิบแปดนะครับน้องคนไหนบ้างยังไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์เลย ให้ทายครับ ตัวเลขน้อยมากครับ สองคน ไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์เลยสองคนนอกนั้นสามสิบแปดคนเคยดื่มมาทั้งนั้น นะครับผมอยากจะเท้าความสักนิดนึง ไม่นานมานี้ครับมีคนเสียชีวิตจากแอลกอฮอล์เหมือนกัน ที่เรียกว่าเมทิลแอลกอฮอล์ แปด แปดคนครับ เขาไป search แล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเสียชีวิตจากเมทิลแอลกอฮอล์ นะครับไม่ถึงร้อยครับต่อปี แต่ เอทิลแอลกอฮอล์ครับ ซึ่งมาจากการกลั่นจาก สินค้าเกษตรทั้งหลาย เขาก็บอกว่าเป็นอะไรครับ การแปรรูปการสร้างรายได้ นะครับแล้วก็ ถ้าแปรรูปสร้างรายได้เป็นธุรกิจรายใหญ่นะครับ ปีหนึ่งมียอดขาย ห้าแสนล้านบาท ห้าแสนล้านบาทนี่นึกไม่ถึงนะครับเอ๊ะมันแค่ไหน ลองนึกถึงสนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งสนามนี่นะครับใช้เงินก่อสร้างตอน เกือบ หลายสิบปีก่อนเนี่ยใช้เงินแสนห้าหมื่นล้านแค่นั้นเองครับ แต่คนไทยเราเนี่ย ดื่มแอลกอฮอล์และมีมูลค่าการตลาดเนี่ยห้าแสนล้านบาทเกือบสามสนามบินนะครับต่อปี ความยากของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ารัฐบาลก็ได้กำไรได้ ภาษีจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย นะครับนั้นความต่างระหว่างเมทิลแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นข่าวคึกโครมมากเลย นะครับมีคนเสียชีวิตแปดราย กับสิ่งที่มีคนตาย ทั้งปี นะครับ สองหมื่น กว่ารายที่มาจากเอทิลแอลกอฮอล์นั้นเป็นสิ่งที่พวกเราเหมือนกับลืม เหมือนกับเป็นเรื่องปกติธรรมดา และก็อยู่ในสังคมไทยอยู่ใกล้ตัวเรา และที่สำคัญก็คือบางทีพ่อแม่ผู้ปกครองเรานั่นเองนะครับที่หยิบยื่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ กับพวกเราเอง สิ่งที่พวกเราเผชิญหน้านะครับกับหลุมดำหลุมที่สองแห่งนี้นะครับ ผมอยากจะให้ตัวเลขสักอันหนึ่งนะครับว่า ถ้าเราดูตัวเลขจาก ภาพใหญ่จากสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ย อายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีนี่นะครับซึ่งไม่ควรจะดื่มเลยนะเพราะว่าหนึ่งกฎหมาย นะครับคุ้มครองเด็กบอกว่าอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเนี่ย ทั้งพ่อแม่หรือใครหยิบยื่นให้ก็ผิดกฎหมาย นะครับน้องน้องดื่มเอง นะครับไม่ได้นะครับถูกกฎหมายบังคับไว้ แต่ถ้าเกิดมีใครเกี่ยวข้องเนี่ยโดนโดนโดนดำเนินคดีพ่อแม่ต้องโดนทำบนแต่ เราก็ยังเห็นว่ามีน้องประมาณเกือบ สี่แสน ราย นะครับจากอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีในปี หกสี่ เนี่ยสี่ล้านคนนะครับ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้าถึงแอลกอฮอล์แล้ว และ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่ดื่มประจำแปลว่าอะไรครับ แปลว่าดื่มอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ ผมไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับไปซูมเอามาจากประเทศไทยจากข้างบนนะครับแล้วก็เราดูประเทศไทยทั้งโดยรวมเนี่ย พบว่าในโซนสีแดงครับเป็นพื้นที่ที่มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เป็นจำนวนมาก นะครับก็คือในโซนภาคเหนือและภาคอีสาน สถิติโดยรวมเนี่ยถ้าร้อยคนเนี่ยประมาณสักสามสิบเกือบสี่สิบคนนะครับที่ดื่มแอลกอฮอล์โซนนี้จะสูง นะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับจุดนี้ นะครับ เมื่อกี้อายุสิบห้าขึ้นไปนะครับมาดูอายุสิบสองถึงสิบห้าบ้าง อันนี้คือระดับมัธยมต้น ในโซนที่พื้นที่สีแดงเนี่ยนะครับก็คือผมดึงออกมาที่จังหวัดเชียงราย นะครับก็พบว่า เห็นตัวเลขชัดเลยนะครับว่าทำไม ความชุกหรือการดื่มแอลกอฮอล์ของเราสูงเพราะว่าในโซนพื้นที่นั้นจังหวัดเชียงรายในระดับอำเภอนะครับไปสำรวจแล้วเนี่ยเกือบ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วทั้งๆที่ยังอยู่มัธยมต้นอยู่ ไปดูดีๆแล้วเก้าขวบก็ดื่มแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ นี่เราจะเห็นภาพในมุมที่กว้างขึ้นนะครับแล้วก็โฟกัสไปที่ในชุมชนในอำเภอที่เราทำงานอยู่ด้วยเนี่ยความท้าทายมันเกิดขึ้น นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยการที่ การที่น้องๆได้ดื่มแอลกอฮอล์และนำไปสู่ ปัญหาอื่นตามมาอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ผมคิดว่าเราดูที่ความชุกก็จะดูผลก็จะเห็นผลกระทบที่ตามมาชัดเจนนะครับ นะครับซึ่งจะไป เอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจรายใหญ่ที่ผมบอกว่า กำไร บริษัทเดียวไม่ต้องบอกสีอะไรนะครับสีเขียวเนี่ย หมื่นล้านบาทนะครับแค่บริษัทเดียว ทั้งสอง สาม สี่ ห้าบริษัทรวมทั้งรายย่อยต่างๆก็มีจำนวนมากที่เขาจะได้ประโยชน์นะครับจาก กำไร นะครับแต่ปัญหาต่างๆก็ตกมาอยู่ที่พวกเรา นะครับ อยู่ที่ประชาชนอยู่ที่ครอบครัว เขาก็จะโยนให้พวกเราดื่มอย่างรับผิดชอบ แต่มีความรับผิดชอบจากธุรกิจไหมครับ นั่นคือสิ่งที่พวกเรากำลังเผชิญหน้าอยู่อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับมาร่วมกันปกป้องลูกหลานของเราด้วยกฎหมายด้วยความร่วมมือ และ ลูกๆของเราเป็นส่วนหนึ่งในสมการนี้จะช่วยกันแก้ไขอย่างที่น้องทั้งสองท่านได้ออกมาพูดครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณธีระนะคะ
ข่าวดีดีนั้นอยู่ที่ไหนสามไว้
ล้านแล้วจ้าครับ คนรุ่นเก่าจะคุ้นเคยกับคำนี้นะครับ แต่มันไม่ใช่เรื่องที่น่าดีใจนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีแรกที่ผลสำรวจของศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันพบว่า เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ ตกหลุมพรางการพนันทะลุเกินหนึ่งล้านคนแล้วครับ ไม่ใช่เรื่องที่น่าดีใจเลยนะครับ ที่มากกว่านั้นอายุมากขึ้น กับตกหลุมพรางมากขึ้นนะครับ เยาวชนอายุ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ปี มีอัตราการขยายตัวของการเข้าเล่นพนันสูงเป็นอันดับหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบสองเท่าตัวสูงมากนะครับการขยายตัวของการเข้าเล่นพนันของของเยาวชนนะครับ ถามว่าอะไรเป็นสาเหตุครับ แน่นอนครับการขยายตัวของการพนันออนไลน์น่าจะเป็นสาเหตุสำคัญของการนำมาสู่การเข้าเล่นพนันอย่างเข้มข้นของเด็กและเยาวชนนะครับด้วยกลยุทธ์การตลาดที่แยบยลอย่างยิ่งนะครับเขาใช้วิธีการล่อลวงพลางนะครับเหมือนเหมือนบางอาชีพเลยใช่ไหมครับเขาล่อลวงพลางใช่ไหมล่อด้วยอะไรครับ ล่อด้วยรางวัลล่อด้วยเงินล่อว่าจะรวยเร็วใช่ไหมล่อล่อด้วยรูปร่างรูปร่างหน้าตาที่น่าเชื่อถือทันสมัยล่อด้วยการเข้าเล่นด้วยเงินจำนวนน้อยๆใช่ไหมลวงลวงว่าอะไรครับ นะครับลวงว่าเป็นช่องทางของการได้เงินง่ายใช่ไหมครับลวงด้วยคำลวงลวงด้วยคำโกงลวงลวงด้วยคำโกหกลวงด้วยใครลวงด้วยคนคนที่น่าเชื่อถือคนที่เด็กอยู่ใกล้ตัวใช่ไหมเพื่อน คนคุ้นเคยหรืออินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมนะครับซึ่งกำลังเป็นกลยุทธ์การตลาดที่ใช้กันเยอะมากในเรื่องของของการตลาดออนไลน์ใช้บุคคลที่มีอิทธิพลทางความคิดให้กับเด็กและพลาง นะครับพลางไม่ให้รู้ว่าเป็นพนันอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ศรีรัตน์ว่าใช่ไหมพลางว่าเป็นเกมพลางว่าเป็นการลงทุนอย่างที่หมาป่าบอกใช่ไหมครับพลางพลางไม่ให้แพลตฟอร์มจับได้ด้วย เอ ไอ ใช่ไหมพยายามใช้ใช้วิธีการสะกดหลายๆอย่างที่ไม่ให้แพลตฟอร์มจับได้ว่านี่คือการชวนเล่นพนันนี่คือกลยุทธ์อันแยบยลของของธุรกิจพนันออนไลน์นะครับเล่นได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงและยิ่งเล่นยิ่งหัวร้อนนะครับยิ่งเล่นยิ่งคุมอารมณ์ไม่อยู่อันนี้คือลักษณะของการพนันอย่างเข้มนะครับซึ่ง มีผลอย่างมากต่อการจะทำให้เกิดอาการของการเสพติดพนันพนันเป็นสิ่งเสพติดนะครับติดทางสมองติดและเลิกไม่ได้นะครับณขณะนี้ประมาณการว่า มีคนไทยนะครับอยู่ในอาการของเสี่ยงจะเป็นผู้เสพติดพนัน เกินกว่าล้านคนขึ้นมาแล้วครับนะครับในจำนวนนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับคือเด็กและเยาวชนนั่นคือหมายความว่าณขณะนี้เรามีเด็กเยาวชนน่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเป็นผู้ติดพนันแล้วเกินกว่าแสนคนแนวนโยบายของรัฐกำลังมีแนวโน้มมีความพยายามอย่างยิ่งที่จะเอาสิ่งที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาบนดิน หลุมดำที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ บุหรี่ไฟฟ้าของอาจารย์วิทย์ก็จะเอาขึ้นมาบนดิน พนันออนไลน์มีเสียงสัญญาณว่าให้เอาพนันเอาสิ่งที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาเป็นเศรษฐกิจบนดินใช่ไหมครับคาสิโนครับกำลังจะมาบ่อนใต้ดินให้ให้ให้เอาขึ้นมาอยู่บนดินจะให้จะสร้างให้หรูหราหมาเห่าไปเลยก็ได้ใช่ไหมให้คนอยากเข้านี่คือแนวนโยบายของรัฐที่อาจจะทำให้เกิดหลุมดำบนดินซึ่งจะเป็นพื้นที่เสี่ยงที่เพิ่มขึ้นให้กับเด็กและเยาวชนเรามีกฎหมายเก่าในขณะที่เราเรากำลังจะมีการพนันแบบใหม่ๆเกิดขึ้นเต็มไปหมดนะครับ ฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณค่ะสำหรับเรื่องของการพนัน
ข่าวดี ดีนั้นอยู่ที่ไหน
สวัสดีนะครับ หลุมที่สี่ครับ เป็นหลุมกัญชา แต่ผมขออนุญาตว่ามันต้องบวกเรื่องของยาเสพติดหรือว่าสารเสพติดไปด้วยนะครับ หลุมที่สี่คือกัญชาและสารเสพติดเนี่ยผมอยากจะขออนุญาตอย่างนี้ครับ ผมอยากจะบอกว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องเข้าใจตัวสถานการณ์ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเข้าใจความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับ ภาพสะท้อนความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ปัญหา โดยเฉพาะประเด็นเรื่องกัญชาและยาเสพติดเนี่ยผมอยากจะขออนุญาตสะท้อนให้เห็นถึงเจ็ดปรากฏการณ์ความจริงนะครับ ปรากฏการณ์ที่หนึ่ง มีเด็กเยาวชนที่อยู่ในช่วงอายุ สามถึงสิบแปด ขวบหรือ สิบแปด ปีนี่นะครับจำนวนกว่า หนึ่ง ล้านคนนะครับที่อยู่นอกระบบการศึกษา และบางส่วนมีแนวโน้มเข้าไปสู่วงจรยาเสพติด หลายท่านอาจจะมีน้องๆ ลูกๆหลานๆที่อยู่ในโรงเรียน แต่อีกหลายครอบครัวเด็กอีกเป็นล้านคนในประเทศไทยนะครับที่หลุดจากระบบการศึกษา แล้วก็เข้าไปสู่วงจรพวกนี้กว่า สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมคิดว่าประเด็นนี้เราต้องตั้งคำถามว่าสังคมไทยเกิดอะไรขึ้น รัฐบาลก็ดีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ดี อาจจะต้องตั้งคำถามว่าทำไมเด็กถึงหลุดออกนอกระบบการศึกษา อันนี้เป็นความจริงชุดที่หนึ่ง ความจริงอันที่สองนะครับ ปัจจุบันมีเด็กและเยาวชนเนี่ยอยู่ในระบบยุติธรรมก็คืออยู่ในสถานพินิจในแต่ละจังหวัดอยู่ในศูนย์ฝึกนะครับจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสอง คน และ แปดพัน กว่าคนเนี่ยนะครับเคยใช้ยาเสพติด และ สามพัน กว่าคนเนี่ยเป็นเด็กที่กระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด โดยเฉพาะเด็กๆที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ ทุกท่านเชื่อไหมครับว่ามีเด็กอายุ สิบหก ขวบรับจ้างขนยาเสพติด เข้าจากชายแดนประเทศเพื่อนบ้านมา แล้วก็เข้ามาสู่ในประเทศไทย เราต้องตั้งคำถามว่าทำไมเด็กอายุ สิบหก ขวบถึงตัดสินใจอยู่ในเครือข่ายการค้ายาเสพติด ผมคิดว่าคนไทยเราต้องช่วยกันตั้งคำถาม และพร้อมส่งเสียงไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ความจริงอันที่สี่ อันที่สามนะครับ ร้านขายกัญชาเพิ่มขึ้นอย่างมากมายครับ ทั้งบนดินและออนไลน์ ในประเทศไทยพบว่าจุดจำหน่ายกัญชาที่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยนะครับ มีถึง ห้าพันหกร้อย จุดนะครับ และพบอัตราการใช้กัญชาของเยาวชนเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ความจริงอันที่สี่นะครับ ประชาชนคนไทยอย่างน้อยหนึ่งในห้าเคยใช้กัญชา โดยส่วนใหญ่นะครับ ใช้เพื่อความสนุก ใช้เพื่อสันทนาการ และกัญชากลายเป็นสารเสพติดที่คนไทยนิยมที่สุดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอัตราการใช้กัญชาเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด กลายเป็นค่านิยมปกติที่ไม่เห็นแปลกเลย มันเป็นความปกติที่อยู่ภายใต้ความผิดปกติของสังคมไทยนะครับ ความจริงอันที่ห้านะครับ เด็กชายวัย สิบสี่ ปีสารภาพว่าติดยาบ้ามาตั้งแต่อายุ เก้า ขวบนะครับ โดยมีน้องของพ่อหรืออาเนี่ยเป็นผู้ชวนให้ลองและขายยาให้ ผมคิดว่าข่าวแบบนี้ครับ มันจำเป็นที่ผู้ใหญ่อย่างเราทุกคนนะครับ ต้องตื่นตัวกับเรื่องนี้ มันเกิดอะไรขึ้น ภายใต้ค่านิยมหรือว่าครอบครัวหรือว่าเครือญาติ คนที่ใช้เด็กเป็นเครื่องมือเนี่ย คืออาหรือว่าญาติที่ใกล้ชิดนั่นเอง ประเด็นที่หกนะครับพ่อเป็นทาสยาเสพติดส่งลูกสาวเก้าขวบและลูกชายเจ็ดขวบเนี่ยไปให้เอเจนต์ ยาเสพติดล่วงละเมิดทางเพศเพื่อแลกยาบ้ามาเสพ เรื่องแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นสำหรับครอบครัวใกล้บ้านเราหรือคนในชุมชนเราคนในหมู่บ้านเราก็ได้นี่เป็นความจริงที่เจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับความจริงอันที่เจ็ดนะครับ สถานการณ์ผู้ป่วยยาเสพติดนะครับ หรือว่าผู้ใช้ยาเสพติดเนี่ยจากการสำรวจของสำนักงานสถิติเนี่ยมีประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านคนและมีแนวโน้มที่มากกว่านั้นก็คือประเด็นก็คือเด็กเยาวชนอายุตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ปีนี้นะครับเป็นวัยที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมากที่สุดผมลงพื้นที่มาทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะพื้นที่โซนภาคเหนือเราพบความเสี่ยงที่น่าสนใจก็คือเด็กเก้าขวบสิบขวบสิบเอ็ดขวบเนี่ยเข้าสู่วงจรการใช้ยาเสพติดซึ่งไม่ใช่แค่เสพหรือว่าเป็นผู้ใช้อย่างเดียวแต่เด็กหลายคนติดพฤติกรรมการใช้และนำไปสู่การยกระดับพฤติกรรมที่เป็นผู้ขายรายย่อยและได้เงินด้วยไม่ใช่แค่ติดยาแต่เป็นเรื่องติดใจจากการได้เงินเรื่องแบบนี้มันยากดังนั้นเราจึงช่วยต้องช่วยกันทำงานเรื่องการป้องกันเด็กเยาวชนนะครับเพื่อไม่ให้ตกหลุมดำทั้งสี่หลุมนะครับ
ข่าวดี
มีวิธีไหนที่จะช่วยให้พวกหนูอยู่ในสังคมที่ปลอดภัย
จริงนั้นอยู่ที่ไหนพี่ชายไม่ปลอมและไม่ทำร้ายพดุงความดีเอาไว้บอกหน่อยพี่ชายจะแชร์วันไปให้ดู
หนูขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้ความรู้ให้ความสำคัญ และหาทางปกป้องป้องกันไม่ให้พวกหนูตกหลุมพราง ให้พวกหนูเติบโตมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีค่ะ
ถึงมีปัญหา
สี่หลุมดำมี เครื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา แล้วก็การเล่นพนันค่ะ บุหรี่ไฟฟ้านะคะ เวลาดูดบ่อยๆจะทำให้ปอดเราพังค่ะ แล้วก็จะทำให้คนรอบข้างอันตรายด้วยค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เวลากินมากๆนะคะ ตับเราก็จะ ทำงานไม่ดีนะคะ แล้วก็จะเป็น โรคตับแข็งค่ะ
แล้วเหล้าล่ะคะ
ทำให้เราเมาแล้วไม่มีสติ
นี้แล้วบุหรี่ไฟฟ้าพอตเนี่ยมันไม่ดียังไงคะ
เป็นสารเสพติดครับ มีนิโคตินครับ ทำให้เรา เรียนไม่รู้เรื่องครับ แล้วก็มีควันด้วยครับ อาจทำให้คนอื่นติดไปด้วยครับ
ถ้าสมมุติว่ามีคนมาชวนน้องกิกกี้ไปเล่นเนี่ย น้องจะไปไปทำสี่อย่างนี้ไหมคะ
ไม่
อืมไม่ทำสี่อย่างนี้เพราะอะไรคะ
เพราะมันไม่ดี
ห้ามไว้ จริงจริงนั้นอยู่ที่ไหน
สสสไม่อยากให้เด็กไทยตกเป็นเหยื่อของบุหรี่ไฟฟ้าพนันออนไลน์เหล้าและกัญชาพันลำครับพี่สอง
พดุงความดีไว้บอกหน่อยพี่ชาย
จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สสสต้องสานพลังกับภาคีเครือข่าย
จะแชร์
เพื่อปกป้องเด็กและเยาวชนไทยจากปัจจัยเสี่ยงทางสังคมค่ะ
และรายการที่นี่มีเรื่องครับผมขอติดตามภารกิจเด็กไทยห่างไกลปัจจัยเสี่ยงต่อไปครับผม
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
ค่ะ
ข่าวดีดีนั้นอยู่ที่ไหน
บุหรี่น่ากลัวไหม
น่ากลัว
เหล้าน่ากลัวไหม
น่ากลัว
การพนันล่ะน่ากลัวไหม
น่ากลัว
กัญชาล่ะ
น่ากลัว
พดุงความดีเอาไว้บอกหน่อยพี่ชายจะแชร์วันไปให้ดูมาครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องมาลองกันไหมแชร์เรื่องที่ทำให้ใจได้อยู่ถ้าถึงมีปัญหาก็มีทางให้รู้หากช่วยกันคิดดูให้รู้ที่มาไป